สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าที่ผมสั่งซื้อจากทางร้าน Big Camera นะครับใน Shopee นะครับผม มันคือเครื่องปริ้นแบบพกพานะครับ ที่ชื่อว่า fujifilm instax mini link นะครับ ตัวนี้จะใช้วิธีพิมพ์ หรือว่าปริ้นโดยใช้อาศัยฟิล์ม Instax นะครับ ซึ่ง จะไม่ใช้หมึกนะครับ ก็จะใช้พิมพ์จากฟิล์มนะครับ อันนี้ฮะหน้าตาของฟิล์มจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ผมสั่งมาเป็นตัว Printer หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ฟิล์มอีกหนึ่งกล่องนะครับ ที่เหลืออีก สองสาม กล่องนี่เขาแถมมานะครับ นี่ฮะหน้าตาของตัว Printer จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีมีหลายสีนะครับ ผมสั่งเป็นสีขาวมานะครับ ก่อนเดี๋ยวจะลองแกะดูด้านในนะครับ ว่าของที่ส่งมาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะบอกว่าเวลาใช้งานก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้เราจะปริ้นโดยใช้รูปที่อยู่ในมือถือเรานะครับ โดยปริ้นผ่านแอปพลิเคชันที่เขาให้มาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะวิธีการใช้งานอะไรข้างๆข้างกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ลักษณะของเครื่องปริ้นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องปริ้นที่ปริ้นโดยใช้อาศัยฟิล์มนะครับ เพราะฉะนั้น รูปที่ออกมามันก็จะ ลักษณะจะเหมือนกับ รูปจากรูปที่ถ่ายจากกล้องฟิล์มนะครับ มันจะคล้ายๆเป็นอารมณ์เหมือนรูปถ่ายจากกล้องฟิล์มนะครับ หรือกล้องโพลารอยด์สมัยก่อนนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับผม อารมณ์จะประมาณนั้นนะครับ จะไม่เหมือนกับ ปริ้นจากกระดาษ หรือกระดาษสีอะไรพวกนี้นะครับ ในกล่องนะครับ แกะมาก็จะเป็นนี่ฮะ สายชาร์จนะครับผมหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องปริ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอะไรเอ่ย ก็เป็นเอกสารทั่วไปนะครับ ก็จะมีพวกคู่มือนะครับ แล้วก็ แผ่นพับใบรับประกันอะไรพวกนี้นะครับ มีเท่านี้เอง ก็นี่ฮะใบรับประกันนะครับ จากทางร้านนะครับ ผมที่เลือกเป็น ร้านนี้นะครับ เพราะว่ามันมีศูนย์อยู่ตามห้างต่างๆนะครับ เวลามีเครื่องมีปัญหาก็เราก็เอาใบรับประกันนะครับ ไปยื่นให้ทางร้านนะครับ ได้เลยนะครับ ใกล้บ้านนะครับ ผม ตามห้างน่าจะมีนะครับ ร้าน Big Camera ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นแผ่นพับอะไรต่างๆนานานะครับขี้เกียจอ่านนะครับผม คู่มือก็มีหลายภาษานะครับ ยกเว้นภาษาไทยนะครับ ไม่มีนะครับผม นี่ฮะ ตัวเครื่องก็ใหญ่ประมาณฝ่ามือนะครับ เป็นเครื่องปริ้นนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีเขียนว่า Instax นะครับผมเป็น ปุ่ม power ด้วยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Instax ตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นช่องนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ชาร์จไฟเข้าตัวเครื่องนะครับผม ตัวเครื่องก็จะเป็นลายทางอย่างนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ด้านข้างก็จะมี เหมือนตัวหนังสืออะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ด้านบนนี้ครับเป็นช่องที่เอาไว้ feed เอาตัวกระดาษฟิล์ม หรือตัวที่เราปริ้นรูปนะครับ ออกมาทางด้านนี้นะครับ อ่าโอเค ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ ก่อนใช้งานนะครับ ก็ ก่อนจะทำอะไรก่อนขออนุญาตนำไปชาร์จก่อนนะครับ ก็นี่ฮะ ไม่มีสายชาร์จให้นะครับ เราก็เออไม่มีหัวชาร์จให้นะครับ เราก็เอาสายชาร์จนะครับ เสียบนะครับผม ไฟแดงนะครับ ติดขึ้นมาแสดงว่าตอนนี้แบตเนี่ยเหลือน่าจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าขึ้นสีเขียวน่าจะแบตน่าจะเกือบเต็มนะครับ โอเค ก็จะชาร์จไปเรื่อยนะครับ จนมันไฟพริบเมื่อกี้มันหมดนะครับ ก็แสดงว่าเต็มนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาฟิล์มใส่ไปในเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ กล่องหนึ่งฟิล์มก็จะมีประมาณสิบรูปนะครับ เป็นฟิล์ม Instax นะครับ ของทางฟูจิเขานะครับผม ก็จะห่อมากระดาษฟอยล์อย่างนี้นะครับ หน้าตาของฟิล์มก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นกล่องนะครับ ตรงนี้เป็นคำว่า Instax Mini นะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าห้ามเอานิ้วแตะนะครับ ห้ามโดนนิ้วสัมผัสนะฮะ ก็เขาเตือนไว้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองๆนี่จะเป็น mark นะครับ เอาไว้ให้เราดูนะครับ ว่าเวลาเราใส่ฟิล์มนะครับ ตัวหลังเครื่องนะครับนี่ฮะ จะเปิดให้ดูนะครับ แงะออกมาตรงหลังเครื่องนะครับ มันจะมี mark สีเหลืองเหมือนกันนะครับ แสดงว่าให้เราเอา mark สีเหลืองของตัวกล่องฟิล์มนะครับ กับตัว เครื่องปริ้นนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ เวลาใส่นะครับผม อ่าโอเค แล้วก็ ดูนะครับว่าตรงนี้ตรงนะครับ เราก็เอาใส่อย่างนี้นะครับ อ่าโอเค เป็นการเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับผมนี่ฮะตรงกันแล้วครับสีเหลือง หลังจากเราปิดฝานะครับ ตัวเครื่องมันก็จะ feed เอาตัวฝาครอบกล่องฟิล์มออกมานะครับผม โดยอัตโนมัตินะครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะต้องเอาสมาร์ทโฟนเราไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็เอามือถือสแกนตัวบาร์โค้ดหลังกล่องก็ได้ครับ หรือว่าเราจะเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ ใครใช้ Android ก็ Play Store นะครับ ผมใช้ Android นะครับ ก็เข้าไปพิมพ์นะครับ นี่ฮะ Instax นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแอปนี้นะครับ Instax Mini Link นะครับ โอเค เราก็ติดตั้งไปครับตามปกตินะครับผม หลังจากติดตั้งก็จะมาทำการเชื่อมต่อตัว Printer กับตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราก็กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับอ่าแล้วก็ตั้งเครื่องไว้อย่างนี้ครับผม เปิดมาที่หน้าจอมือถือนะครับ ก็เข้าไปที่แอป Instax Mini Link นะครับผม โอเค เขาจะให้ตอบโอเค แล้วก็กดไปครับกดโอเคไป อนุญาตไหมก็อนุญาตไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็อนุญาตไป ตรงนี้จะให้เราอนุญาตข้อกำหนดการใช้งานนะครับ ก็กดแล้วก็ agree ไปนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็เลื่อนๆไปครับ ก็ I understand อะไรก็กดไปครับ แล้วก็กด อ่า connect นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นชื่อนะครับ แล้วก็กด connect นะครับ อ่า แล้วก็จับคู่นะครับ ของ iOS ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับผม อันนี้ Android ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่หน้าจอก็จะมาประมาณนี้นะครับ ตัวด้านบนนะครับ จะเห็นว่าจะมีชื่อ Instax นะครับ แล้วก็มีเขียนว่า สิบทับสิบ ก็คือจำนวนรูปนะครับ แล้วก็อันนั้นเป็นปริมาณแบตนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม Simple Print นะครับผม แล้วก็เลือกรูปนะครับ แล้วก็ Print ได้เลยครับ นี่ฮะ ก็กดปุ่มตรงกลางนะครับ Print นะครับผม รูปก็จะเลื่อนออกมาลักษณะนี้นะครับ อ่า โอเค จากนั้นตัว Printer ก็จะทำงานนะครับ ก็จะ feed เอารูปที่เป็นฟิล์มนะครับ จากด้านในนะครับออกมานะครับ ผม อย่างนี้นะครับ ก็หลังจากปริ้นกระดาษก็จะเห็นขาวๆอย่างนี้ครับ ก็อาจจะต้องรอสักครู่นะครับ เพื่อให้ปฏิกิริยาเคมีของตัวฟิล์มนะครับ ทำปฏิกิริยาเล็กน้อยนะครับนี่ฮะผ่านไปสักครู่ก็จะมีเริ่มมีรูปจางๆขึ้นมานะครับ นี่ฮะครบห้านาทีนะครับรูปก็จะ เต็มชัดเจนอย่างนี้ครับผมประมาณนี้นะครับ ตัวกระดาษเนี่ยด้านล่างก็จะเอาไว้ใช้มือจับอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ ตรงนี้ก็เอาไว้พวกใช้ปากกานะครับ ในการเขียนข้อความต่างๆได้นะครับผม ตัวรูปที่ได้นะครับ มันจะให้อารมณ์เหมือนถ่ายจากกล้องฟิล์มนะครับ มันจะไม่คมเหมือนเราไปปริ้นที่ร้านตามร้านถ่ายรูปนะครับผม สำหรับตัวแอปนะครับ ก็มันก็จะมีลูกเล่นอื่นๆ ให้เราเอาไว้ ใช้งานสนุกๆอีกหลายแบบนะครับ ไอ้ลูกเล่นต่างๆ พวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจนะครับ เพราะว่ามัน ก็จริงๆใช้ไม่เป็นด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะเอามาใช้งานเท่าไหร่นะครับ จริงๆตั้งใจจะใช้แค่ปริ้นรูปถ่ายจากมือถือเท่านั้นเองนะครับ เก็บไว้นะครับ เป็นความทรงจำนะครับผม รูปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ ก็พยายามถ่ายให้มันสว่างมาก สว่างหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูปที่ใช้แสงน้อยๆเนี่ยบางทีเวลาปริ้นออกมาแล้วมันจะดูมืดนะครับ จากตัว Printer ตัวนี้นะครับ แต่ว่าในแอปเองนะครับ ก็มีตัวปรับแสงปรับ ความคมชัดอะไรต่างๆในแอปอยู่แล้วนะครับ ผมก็พอช่วยได้เล็กน้อยนะครับผม ตัวเครื่องนะครับ ตอนที่ผมซื้อมันประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะขึ้นราคามานิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวฟิล์มเนี่ยตอนนี้ก็ถ้าเป็นแพ็คสองกล่องนะครับ ก็มี ยี่สิบ รูปนะครับ ก็ตกราวๆสามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยนะครับ ก็ถ้าคำนวณเป็นราคาต่อรูปนะครับ ก็อยู่ราวๆสักรูปละยี่สิบบาทนะครับ ก็ถือว่าแพงพอสมควรนะครับ ก็เลือกปริ้นเฉพาะรูปสำคัญสำคัญนะครับ ไม่ต้องปริ้นมากมายนะครับผม ประมาณนี้ก็มันมีแล้วมันก็สนุกดีนะครับ ปริ้นเป็นรูปคล้ายๆรูปเหมือนถ่ายจากกล้องฟิล์มนะครับ มันก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะลองไปเลือกเลือกรูปที่อยู่ในมือถือนะครับ หรือไม่ก็อยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ มาลองเลือกดูนะครับ ว่าจะเอารูปไหนมาปริ้นดีนะครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็แวะมาเล่าให้ฟังกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผมครับ สวัสดีครับ